สวัสดีครับ ผมตั้มจาก Decathlon Thailand นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว Flat bar รุ่น FB หนึ่งร้อย จากแบรนด์ Oxelo ครับผมสำหรับเจ้า Flat bar รุ่น FB หนึ่งร้อย นะความพิเศษของมันคือสามารถปรับระดับได้ สาม ระดับครับ สาม ระดับสูงสุดก็คือ สามสิบห้า เซนนะฮะลำดับตรงกลางอยู่ที่ สามสิบ เซนนะฮะต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้า เซนนะฮะน้ำหนักโดยรวมของเจ้า Flat bar ตัวนี้อยู่ที่ สิบห้า กิโลครับผม ส่วนเจ้าความยาวของ Flat bar FB หนึ่งร้อย ตัวนี้เมื่อประกอบเสร็จแล้วอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรครับ โอเค เราลองไปประกอบกันเลยดีกว่า ในส่วนประกอบของเจ้า Flat bar FB หนึ่งร้อย นะฮะ โดยรวมก็จะมีตรงนี้ครับผม ตัวราวเหล็กก็จะมีอยู่ สาม ท่อนนะฮะ แล้วก็ตรงขามันก็จะเป็น ตัวนี้ซึ่งสามารถเลื่อนได้ สาม ระดับอย่างที่พูดไปตอนแรกนะครับ ส่วนเจ้าตัวกลางที่เรายึดราวเหล็ก ตรงส่วนตรงนี้ครับ ตรงช่วงที่ต่อกัน สาม ท่อนเนี่ย ก็จะใช้ตัวนี้ครับผม เป็นแผ่นเหล็กตัวนี้ซึ่งจะเหมือนเป็นน็อตตัวเมียนะฮะ ซึ่งใส่เข้าไปตรงระหว่าง ระหว่างเหล็กที่เรายึดกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปประกอบกันให้ดูเลย
Drove the gates, feeling anxious round twelve A M. Just move, but might move it all out again. This feel like deja vu. Swear last year my brain bought the same thoughts through. I blame the things I do. Only difference is I
เสร็จไปแล้วนะครับกับการประกอบเจ้าราวเหล็ก FB หนึ่งร้อย นะฮะ ใช้เวลาไปทั้งสิ้น สิบสอง นาทีครับ โอเค หลังจากนี้เราไป test กันเลยดีกว่าว่าเจ้า Flat bar ตัวนี้มันจะแข็งแรงขนาดไหน ไป
Why are we getting twisted? Said we cool, but you a liar on some bitch shit. You see big bodies, them my close bros. If you ain't by me, you can stay home. We ain't chemosabis, don't get too close. Might get burned by wasabi.
โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันในสถานที่ที่เราจะ test กันแล้ววันนี้ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง ไปเลยฮะ
All your shit be amusing, your best bars make me snicker like the fuck you saying? Mac on millies, but this kid just need a hundred grand. Just some private to show my mama I really got it. Be screaming llama llama one day on the cruise show. Mood so elevated nowadays, picture that. Why she came and left, I never saw the point in that. I be needing cake, but who's catering? She working out, but we bout to add some weight again. Gonna leave this house, all the comfort getting to my head. It's coming soon, still don't know how I'ma pay the rent. Movie like nice, I too many. Now I'm too good at these fights.
โอเคครับผมหลังจากที่เราทดสอบเจ้า Flat bar FB หนึ่งร้อย ของ Oxelo เรียบร้อยนะฮะ เรามาลองถามความรู้สึกของผู้ทดลองดูดีกว่าว่าจะเป็นยังไงครับผมอ่ะขอเจนนะครับผม
สวัสดีครับผมชื่อเจนครับผมรู้สึกว่าเล่นแล้วมันมันดีสำหรับพวกมือใหม่นะครับหรือว่าเล่นทั่วๆไปครับรู้สึกว่ามันปรับระดับได้พี่แล้วก็มันปรับความสูงอันหนึงต่ำอันหนึงสูงได้ครับมันรู้สึกว่าลื่นแล้วก็มั่นคงดีครับผม ครับ
โอเคครับผมยังไงก็ ฝากด้วยนะครับกับเจ้า FB หนึ่งร้อย ของ Oxelo นะครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาท หาซื้อได้ที่ Decathlon ทุกสาขาครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับผม คลิปหน้า
ครับ